สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะมารวมไฟหลอดตุ้มโซล่าเซลล์นะครับ ตัวนี้ยังไม่ครบทั้งหมดนะครับ เป็นแค่บางส่วนนะครับ จะมีรุ่น 50 วัตต์ 80 วัตต์ 170 วัตต์ 200 วัตต์ และ 300 วัตต์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคของแต่ละรุ่นกันก่อนนะครับ ไฟหลอดตุ้มรุ่น 50 วัตต์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนรุ่น 80 วัตต์ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 8,000 มิลลิแอมป์นะครับ ให้ความสว่างยาวนานถึงเช้าทั้งสองรุ่นนะครับ อุปกรณ์การใช้งานครับ มีให้ครบชุดเหมือนกันทุกรุ่นครับ มีตัวหลอดไฟ มีแผงโซลาร์เซลล์พร้อมสายไฟยาว 5 เมตรทุกรุ่นนะครับ ขายึดแผงโซลาร์เซลล์ รีโมทควบคุมการทำงาน ฐานรีโมท สายชาร์จ USB นะครับสำหรับชาร์จไฟบ้านนะครับ ใช้กรณีไม่มีแดดนะครับ และน็อตยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หลอดไฟทุกรุ่นจะเป็นแสงขาวนะครับ ยกเว้น 170 วัตต์นะครับ รุ่น 170 วัตต์ จะปรับได้ 3 สีนะครับ รุ่นอื่นจะเป็นแสงขาวทั้งหมดนะครับ รุ่น 170 วัตต์ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 10,000 มิลลิแอมป์นะครับ 170 วัตต์นะครับ จะมีแสงส้มไล่ยุงได้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นแสงสีส้มนะครับ ไล่ยุง อันนี้เป็นแสง warm นะครับ แสงอบอุ่น และแสงขาวนะครับ ส่วน 2 รุ่นนี้จะเป็นรุ่น 200 วัตต์และ 300 วัตต์นะครับ เป็นหลอดฟิโบนะครับ รุ่น 200 วัตต์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 12,000 มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนรุ่น 300 วัตต์นะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 15,000 มิลลิแอมป์นะครับ ทุกรุ่นเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ หรือว่าลูกค้าจะใช้รีโมทควบคุมการทำงานได้นะครับ เปิดปิดได้ด้วยรีโมท และปรับความสว่างได้ด้วยรีโมทนะครับ วิธีการใช้งานเหมือนกันทุกรุ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตรุ่น 300 วัตต์รุ่นเดียวนะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟเลยนะครับ กด on นะครับ ไฟก็จะติดขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นให้กด auto นะครับ กรณีที่ลูกค้าจะให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ กด auto หลอดไฟจะดับนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ในเวลากลางวันนะครับ หลอดไฟก็จะทำการชาร์จพลังงานนะครับ พอถึงเวลากลางคืนฟ้ามืดนะครับ แผงโซลาร์เซลล์มืด หลอดไฟก็จะติดเองอัตโนมัตินะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์ 093-2944100 นะครับ มิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์ยินดีให้บริการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ